ำหรับห้องนอนนะครับฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดก็คือเราดูตำแหน่งของเตียงนอนเนาะเตียงนอนถ้าหากบริเวณฝ้าด้านบนของเราเป็นลักษณะที่แบบมีเฉียงลงหรือว่าเอียงลงนะถ้าหากเรามานอนในจุดๆนี้ย่อมส่งผลให้ถูกเหมือนกดกดทับถูกบีบอัดนะครับเพราะฉะนั้นอากาศบริเวณจุดนี้ก็คงไม่ถ่ายเทดีเท่ากับบริเวณที่ฝ้าสูงกว่านะครับก็ควรจะย้ายเตียงไม่ไปนอนบริเวณที่มีฝ้าเฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับและอีกอันหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราต้องควรระวังก็คือฮวงจุ้ยเนี่ยต้องไม่มีพวกคานอยู่บนหัวมีมุมเสาอยู่ติดกับเตียงอยู่ใกล้เตียงเนี้ยถือว่าเป็นพลังงานที่ทิ่มแทงเนาะมุมเสานะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือย้ายเตียงไม่ให้ตรงกับเสากับคานเป็นดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากบ้านไหนมีพื้นที่จำกัดอาจารย์ก็แนะนำเต่าคริสตัลมงคลเนี่ยมาวางไว้บริเวณหัวเตียงนอนนะครับเต่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของอายุยืนใจเย็นใจดีนะครับคริสตัลก็มีหน้าที่การสะท้อนพลังงานไม่ดีไม่ให้พลังงานนั้นเข้ามาอยู่อาศัยและถ้าหากท่านใดสนใจเต่าคริสตัลมงคลที่ผ่านพิธีการปลุกเสกก็สามารถทักข้อความมาสอบถามอาจารย์ได้นะครับ